กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์ สมาชิกวุฒิสภา ก็ขอบคุณนะทางท่านผู้ชี้แจง แล้วก็ผมเองเนี่ยก็เป็น ข้าราชการเกษียณ ปัจจุบันก็ใช้สิทธิ์ของ ข้าราชการรัฐสภา อีกอีกหน่อยก็ต้องกลับไปใช้ สิทธิ์ของ อดีตข้าราชการเหมือนเดิม ผมเข้าใจดีนะฮะเพราะว่าตัวของข้าราชการที่ทำงานพวกเกี่ยวกับงบประมาณตัวของข้าราชการที่อยู่สำนักงบประมาณ ล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการทั้งสิ้น เวลาจะป่วยท่านก็ใช้ สวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ เพียงแต่จะชี้ประเด็นให้เห็น ว่า เมื่อแต่ก่อนนี้ตอนที่เราพวกเราเริ่มรับราชการ ตั้งแต่รุ่นผมมาถึงถึงรุ่นท่าน ข้าราชการเนี่ยมันมีความมั่นคง แล้วมีสิทธิประโยชน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรักษาพยาบาลโรงเรียน แล้วตอนหลังสิทธิ์ต่างๆเนี่ยของ ของประชาชนอื่นๆก็ได้เพิ่มขึ้นจนมาใกล้เคียงกับสิทธิประโยชน์ของข้าราชการเดิม ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องประโยชน์เกิดกับประชาชนเราก็ต้องยอมรับ นะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ สู้กับเรื่องที่การที่จะยุบหมายถึงว่าจะบูรณาการสามกองทุนให้มันเหลือกองทุนเดียวเพราะว่าในแต่ละกองทุนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกอันนี้มันไม่ใช่กองทุนสวัสดิการข้าราชการอันนี้ สวัสดิการข้าราชการตั้งขึ้นมาโดยพระราชกฤษฎีกา นะครับส่วน ประกันสังคม กับสามสิบบาทตั้งขึ้นมาโดยเป็นกองทุนเป็นลักษณะกองทุนแต่เขาเรียกเหมาว่าสามกองทุน ก็มีความคิดว่าจะบูรณาการหรือว่ารวมสามกองทุนให้มันเป็นกองทุนเดียว ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการที่ตั้ง กองทุนต่างๆมันมีความแตกต่างกันเรื่องของระยะเวลาในการตั้ง ห่างกันโดยประมาณสิบสองปี นะครับ เริ่มตั้งแต่ สวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ นะครับ แล้วก็มาประกันสังคมแล้วก็จะมาเรื่องของ สามสิบบาท ตรงนี้เพราะนั้น สถานการณ์ตอนที่ตั้งมันแตกต่างกัน การที่จะนำกองทุนมายุบรวมกันผมก็ว่า มันก็มันก็ไม่เป็นธรรมกับข้าราชการที่เขามีมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นต่างๆที่ทั่วไป ผม คงขอให้สำนักงบประมาณเนี่ย ซึ่งไม่ทราบอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าไปช่วยพิจารณาตัวเลขเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงไม่ใช่มันห่างกันเยอะขนาดที่เรียกว่า ใช้งบประมาณเนี่ย ไม่พอถึง สองหมื่น ล้านบาทมันเยอะมาก ก็เพียงแต่อยากจะชี้ประเด็นนี้ให้เห็นแล้วก็เป็นการตั้งงบประมาณแน่นอนครับมันต้องเพิ่มจากปีก่อน นะครับแต่ว่าเขาจะใช้วิธีค่อยๆตั้ง แล้วก็เชื่อแล้วก็ผมไม่ทราบว่าปี หกเจ็ดมันตั้งงบตรงนี้ไว้เท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าก็คงจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับก็คงไม่มีอะไรผมผมฝากในประเด็นที่ว่าที่ท่านพลเอกชาติอุดมที่พูดว่าตั้งงบให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงผมตอกย้ำประเด็นนี้คำพูดนี้เท่านั้นเองครับขอบคุณครับ